สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย อ๋อ มื้อนี้นั่งอยู่ใต้ฮ่มบักขามครับ ในสวน มีต้นไผ่กำลังสิเฮ็ดคอกกระต่าย ขยายคอกกระต่ายเพิ่ม พบกับผมนะครับ หนุ่มบ้านทุ่ง สบายสบายสไตล์หนุ่มบ้านทุ่งครับ กับช่องสัมมะปิแซวซะนะครับ ถ้าเฟซบุ๊กกับรัฐวัฒน์กรุ๊ปพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามนำ พ้อกันมื้อนี้พี่น้องครับ ก็ยังอยู่ในพะวง ในเรื่องของความเป็น ต้องบอกว่าวิกฤต วิกฤต รอดบ่รอดพวกเขานะครับ ก็มีผู้ติดเชื้อนะครับ พี่น้อง มื้อนี้ก็ 6,000 กว่า เสียชีวิต 40 กว่า กลายเป็นเรื่องปกติไปละ แต่ว่าปัญหาที่เกิดก็บ่แม่นแต่ประเทศไทยพี่น้องครับ ก็ทั่วโลกนั่นแหละ แต่ตอนนี้ก็คือเบิ่งแล้ว มันสิเกิดปัญหาเยอะแยะนะครับ เพราะว่าเชื้อไวรัสโควิดนี่หลากหลายสายพันธุ์ จักแนวใดเป็นแนวใดพี่น้องครับ ก็เฮ็ดให้ติดนะครับ ตอนนี้ขออนุญาตกล่าวถึงด้วยความเคารพนะครับ ฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกของไทย สมรักษ์ คำสิงห์ ลาวว่าลาวบ่ได้ไปไสพี่น้องครับ ติด แข็งแฮง บ่มีอาการเลย โอ้ นะครับ ไอ้เรื่องของการติดเนี่ย แล้วก็สมรักบอกว่าฉีดไปแล้วสองเข็มว่าซั่น <laughs> เอาเบิ่ง ก็อย่างที่บอกนะครับว่าในเรื่องของการฉีดวัคซีนเนี่ย มันไม่ได้ป้องกันการติด แต่ว่ามันจะมีภูมิต้านทาน แข็งแรงมากขึ้น แล้วก็โอกาสเสียชีวิตก็จะน้อยลง ก็ไปฉีดกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อยู่ในเรื่องของอยู่ห่างๆ ล้างมือนะครับ แล้วก็สวมหน้ากากอนามัย อ๋อ ขออนุญาตเรื่องหน้ากากอนามัยนิดนึงเนาะพี่น้องเนาะ ก็บางคนก็อยาก โดยเฉพาะหนุ่มบ้านทุ่งก็อยากให้มีมาตรฐานพี่น้องเฮา เพราะว่าบางคนก็บอก โอ้ย มันป้องกันบ่ได้ดอก ว่าซั่นว่า เขาวิจัยมาแล้ว แต่มันก็ยังดี บางคนก็ใส่หน้ากากผ้านะครับ บางคนซ้ำฮ้ายกว่านั้นก็คือ สมัยก่อน <coughs> เขาย้านหน้าดำ เขาก็จะเอาผ้า ขออภัยครับ เอาเสื้อเนาะมาโพกแล้วก็มัด บ่ให้ดำเห็นแต่ตา บางคนก็ ผ่านมาเห็นตำรวจกัก ดึงมาปิดแป๊บ เอ๊ะที่ใส่หน้ากากเนี่ย กลัวตำรวจ หรือว่ากลัวโควิด เอาให้แน่เด้อพี่น้องเด้อ หน้ากากอนามัยนะครับช่วย save เรื่องโควิดเด้อ นะครับ กำลังที่กินข้าวพี่น้องครับกำลังที่กินข้าวน้ำ กลางเว้นแล้วก็มื้อนี้ ย้ายแกงหน่อไม้พี่น้องครับหน่อไม้ใส่กระดูกหมูนี่ละหน่อไม้ต้นนี่ละสับไปเมื่อวานนี่ ก็นี่ครับอาหารบ้านๆ ช่วงนี้ตกการตกงานกันหลายพี่น้องครับ ทุกอย่างต้องบอกว่าเจ๊ง แล้วปัญหา ยังไงล่ะครับพี่น้องมันเนี่ย บางคนก็ลำบากอยู่กินบางคนก็บ่ฮู้สิเฮ็ดจั่งใด กับตอนนี้ประกาศ 40-50 จังหวัดถ้าไปต้อง กักตัว14วันหมาก็บ่ได้เด้หมาก็กักตัวงานก็ออกเลย โอ้เฮ็ดจังไหนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นกำลังใจให้นะครับเป็นกำลังใจให้พี่น้องเฮาเนาะนะครับฝาก เป็นกำลังใจให้พี่ชายใหญ่ที่ อาริโซนานะครับสหรัฐอเมริกาแล้วก็ไปถึงเพื่อนเมธเพื่อนรักที่อังกฤษ สู้ต่อไปเพื่อนนะครับสู้ต่อไป เฮ็ดจังไดได้หนุ่มบ้านทุ่งก็ ว่างกับเขาให้เขาสวนอย่างเดียวครับ พยายามเฮ็ด จักมันสิได้บ่ได้ก็บ่ฮู้ล่ะครับเฮ็ดฟาร์มกระต่ายเนื้อ ก็ เฮ็ดไปเพิ่นไปเลี้ยงขายเด็กน้อยไปขายบ่ได้ก็ปิ้งซะแล้ว <laughs> ก็ยังว่านะบ่ดราม่านะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของอาหาร นะครับก็ต้องว่ากันไปถึงเวลามันก็ต้องจำเป็น ก็อยากให้พี่น้อง เขาได้มีกำลังใจนะครับ เรื่องของงานก็พิจารณาดีๆนะครับบางคนโอ้หางานยากแท้น้อนะครับหางานยากแท้ๆ เสียจังไหนออกไปบ้านบ่ออกจากบ้านไม่ได้แต่ทุกวันนี้นะครับ ในเรื่องของการสื่อสารบ่จำเป็นย่างไปหาไผก็ได้วิดีโอหรือโทรศัพท์พูดคุยรายละเอียดนะครับ ตอนนี้ก็เน้นในเรื่องของ การขายของออนไลน์เนาะ ก็ประคับประคองตัวเองไปนะครับผู้ใดพอมีโอกาสบ่ไหวก็กลับมาตั้งหลักบ้านนอกเขานะครับ หนุ่มโควิดหนุ่มบ้านทุ่งบอกว่า คิดว่าเอ๊ะ โควิดมันยังเป็นยังซี่อาชีพยังเป็นยังซี่เอาทางหัวมัน ช่วงที่มันไปไสบ่ได้เนี่ยช่วงที่มันประกอบอาชีพบ่ได้อาศัยเงินเดือนเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ขยาย ไก่ขยายกาขยายเป็ดขยายห่านให้มันเต็มไปเนี่ยเฮ็ดเขา นะครับเซานาเพิ่นไว้10ไร่ แล้วก็เกี่ยมปลูกหญ้า ขยายแพะ พันธุ์แพะบางคนบอกที่ขายได้บ่น้อขายได้บ่ได้ก็สร้างหัวมันกำไรคือการขยายพี่น้องครับ แล้วสิ่งสำคัญก็ได้ความสุขแล้วก็ห่างไกล ในเรื่องของโควิดด้วยนะครับ อย่าไปเครียดกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สู้ๆกันไปนะครับผู้ใดอยู่ห่างไกลก็โทรศัพท์วิดีโอคอลหากันนะครับ ผู้ใดบ่พ้อกันก็โทรคุยกันเอา ห่างกันสักพักเพื่อรักที่ยืนยาว ก็หลายๆคนนะครับ ตอนนี้ก็ที่ตกงานบางหม่องก็สิลดเงินเดือนเอาหน้านะครับ บางที่ก็ผู้ปกครองก็เรียกร้องให้คืนค่าเทอม ก็ว่ากันไปเนาะครับเนาะ เพราะว่าก็เข้าใจทั้งกลุ่มของคุณครู กลุ่มโรงเรียน เข้าใจทั้งผู้ปกครองครับ เพราะว่าทุกที่มีเรื่องของค่าใช้จ่ายแล้วก็รายได้ซึ่งจะได้มามันน้อยนิดเหลือเกินแทบบ่ได้ ปรับพี่น้องครับ ปรับการอยู่การกินพี่น้องครับ ปรับความรู้สึกนะครับ มันก็เป็นเรื่องดีได้มาอยู่กับธรรมชาติ ถ้าบ่มีโควิดเนี่ย ก็บ่ได้อยู่ไฮ่อยู่นา แต่หนุ่มบ้านทุ่งก็ที่มีที่อยู่ที่ตลอดอยู่แล้วนะครับ แต่หมายถึงพี่น้องเฮาผู้อื่นนะครับ ก็มาอยู่ไฮ่อยู่นาอยู่สวนนะครับ ปลูกผักปลูกมีไป แต่ช่วงนี้ก็ฮ้อนๆ พี่น้องครับ ก็เลยที่มันเหลือที่ตรงนี้บ้านผู้เฒ่าเพิ่นมีจัก 2-3 ไฮ่ สิเฮ็ดให้เต็มพื้นที่ครับ มีคอกไก่ ไอ้ที่เห็นสังกะสีทั้งหลังเนี่ย เป็นล้อมคอกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไก่ แล้วก็ตรงนี้มันมีช่วงที่เหลืออยู่ก็เฮ็ดเป็นคอกกระต่าย น่าสิได้จักเท่าใดละ จัก 400-500 โตก็สิเอาละมั้งนะครับ 400-500 โต ก็เฮ็ดไปพี่น้องครับ ก็ยังบ่ได้เตรียมวงบ่อเรื่องของหนูไว้ ก็สิมาวางไว้เลาะๆ กันนี่แหละนะครับ เข้ามาก็อาจจะได้เป็นศูนย์ศึกษา หรือว่าสำคัญเฮาก็ได้ความสบายใจห่างไกลโลกแล้วก็มีความสุขเนาะนะครับ ขายได้ก็ขายไป ขายบ่ได้ก็มันได้หลายก็แจกกันซั่นตั๊ว <laughs> แจกกันกินซั่นตั๊วเนาะพี่น้องเนาะ แต่สำคัญเฮาก็ได้สู้ได้กิน แต่ว่าบนพื้นฐานของเศรษฐกิจเป็นอย่างนี้ เพื่อนๆ ครับ บนพื้นฐานของโลกภาวะบ้านเมืองเป็นอย่างนี้นะครับ สิ่งสำคัญก็อยากจะให้ปรับมาในเรื่องของการเอื้ออาทร เอื้ออารีต่อกันพี่น้องครับ เพราะว่าหลายๆ คนมองไปแล้วโกงกันก็คัก หนุ่มบ้านทุ่งก็โดนไปหลาย นำจับอยู่ โอ้ มันก็คักแท้เลยคนโกงเนี่ยครับ เจอไปหลายตังค์อยู่ครับ 5-6 หลัก ก็เอา โกงได้โกงไป เฮาก็นำไป แต่ก็ฝากถึงผู้ที่โกงกันก็อย่าไปหาเฮ็ดเด้อพี่น้องเอ้ย มันก็ทุกข์ก็ยากพอกันนะครับ ถ้าเจ้าไปเฮ็ดไปซ้ำเติมเขาเนี่ย ความเกลียดชัง ความโมโหมันทวีคูณ มันทวีคูณเนี่ย เพราะว่ามันหายากกว่าเก่า ก็อยากให้อยู่ด้วยวิธีถ้อยทีถ้อยอาศัยกันพี่น้องครับ เอื้ออาทร เอื้ออารีต่อกันนะครับ มีหยังก็ยื่นกันนะครับ มีแกงกินแกง มีปลากินปลา แล้วก็สู้กันกินพี่น้องนะครับ ก็เลยพูดคุย ด้วยความคิดฮอดคิดถึงนะครับ มื้อนี้อยู่ในฮ่มกับไคแน่เย็นดีอยู่นะครับ ยังไงก็ต่อสู้กันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เป็นกำลังใจให้ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ ก็พยายามสิคิดแล้วก็พยายามที่สิบอกจังซี่ แต่ใครจะผ่านไปบ้างนะครับ ก็ว่ากันไป โควิดเนี่ย มันมัก โควิดเนี่ยมันมักคนอยู่กลุ่มเดียวครับ คนที่ชอบผิดระเบียบ โควิดมันสิมัก ถ้าคนอยู่ในกรอบในระเบียบ รักษากฎหมาย รักษาระเบียบ รักษา ปฏิบัติตัวตามระเบียบของกระทรวงสาธารณสุข เพิ่นบอก โควิดบ่มักครับ บ่มักพวกนี้ มันซัง แต่มันสิมักไอ้พวกที่แมสก็บ่ค่อยใส่ ชอบกินเหล้าสวนเสเฮฮา ชอบไปหั้นไปนี่ ไปมั่วสุมนะครับ เขาบอกกะทะโลโททิ่ม เวลาไปตลาดเจอตำรวจก็ฟ้าวเอาแมสมาสวมปั๊บ ย้านตำรวจ บ่แม่นย้านโควิด โควิดมันจะชอบคนกลุ่มนี้ครับ แต่ถ้าใครมีระเบียบวินัย ปฏิบัติตัวตามระเบียบของกระทรวงสาธารณสุขที่มันบอก ตามหมอ ตาม อสม. ที่ท่านเตือน โควิดบ่มัก โควิดซังซุมนี้นะครับ ท่านจะอยู่กลุ่มไหนเลือกเอา ท่านจะให้โควิดรักหรือโควิดเกลียด แต่ถ้าเกิดเมื่อมันถึงวันที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ จำเป็นที่ต้องอยู่กับมันก็ต้องปรับตัวพี่น้องครับ ต้องปรับตัว สิ่งแรกที่จะทำให้เราอยู่โควิดได้นะครับ ก็เชื่อว่าในเรื่องของการฉีดยานี่แหละนะครับ ไม่ได้ป้องกันไม่ให้ติด แต่ว่าภูมิในเรื่องของร่างกายที่จะต่อต้านที่ต่อสู้กับโควิดเนี่ย มันมากขึ้น แล้วก็อัตราการเสียชีวิตก็จะน้อยลง ก็เฮ็ดให้เฮาอยู่กับมันได้นะครับ ลองเบิ่งเนาะ ฝากพี่น้องกันครับ เดี๋ยวจะพักสิกินข้าวละ กับแกงหน่อไม้ก็คิดฮอดพี่น้องกันนะครับ ห่อข้าวมา ห่อข้าวของที่ไปกินทุกมื้อครับพี่น้องครับ ไปเฮ็ดงาน ไปเฮ็ดงานก็ห่อไปกินทั้งนี้นะครับ ปฏิบัติโตมาจั่งซี้ก็ โอ้ หลายสิบปีเต็มที่ละ มันแซ่บนะครับ ฝีมือคุณยายอยู่บ้านเฮ็ดให้กินแซ่บๆ พี่น้องครับ แล้วก็ได้กินอาหารธรรมชาติปลอดสารพิษนำ เป็นกำลังใจให้พี่น้องกันครับ สู้ต่อไปนะครับ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน เราจะผ่านพ้นไปนะครับ เฮ็ดใจดีๆ เด้อพี่น้องครับ ใจดีๆ ใจสู้ๆ เป็นกำลังใจให้นะครับ ทักทายกันเข้ามา ผู้ใดปวดหัว ปวดคิง อัดอั้น กุ้มอกกุ้มใจ ทักแชทมาคุยกัน ระบายให้กันฟังก็ได้ยินดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ สัมมะปิแถววิถีบ้านๆ หนุ่มบ้านทุ่งนะครับ ฝากติดตามนะครับ ขอให้พี่น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงผ่านโควิดไป แล้วก็มีเงินมีทอง พอให้มันมาล้อมก้อมแก้มผ่านไปให้ได้นะครับ เราจะผ่านและสู้ไปด้วยกันครับพี่น้องครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ